ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนให้ถึงร้อยคน แต่แค่มีเพื่อนเพียงคนเดียวที่มีค่า ก็เปรียบได้เท่ากับเพื่อนถึงร้อยคน เพื่อนความสัมพันธ์พื้นฐานที่ทุกคนบนโลกนั้นต้องมี เป็นอีกหนึ่งในความสำคัญในชีวิตที่ไม่ได้เกี่ยวข้องทางสายเลือด แต่สามารถคบกันได้ด้วยความจริงใจและความหวังดีที่มีให้กัน สามารถเตือนได้เมื่ออีกฝ่ายทำผิด สามารถแนะนำได้เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งต้องการคำปรึกษา หรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้ๆนะครับ เมื่ออีกฝ่ายให้กำลังใจ เป็นคนที่สามารถอิจฉากันได้ หรือไม่ใช่คนที่ริษยาใส่ร้ายหรือคิดมุ่งร้ายต่อกัน แต่ความสัมพันธ์ของเพื่อนอีกแบบที่เห็นกันบ่อยๆในอนิเมะหรือว่ามังงะสายหลักนั้น เราคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ที่เรานั้นมักจะเห็นตัวละครหลักเป็นเพื่อนรัก หรือเป็นคนสนิทถึงขั้นรู้ใจไว้ใจกัน รักกันดี ร่วมมือฝ่าฟันอุปสรรคมากมายด้วยกันในตอนแรก แล้วก็ต้องมาสู้รบปรบมือกันเสมอแต่มันจะแตกต่างกันไปนะครับตามท้องเรื่องว่าด้วยเหตุการณ์แตกหักนั้นเกิดขึ้นจากอะไร ที่ทำให้เพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนร้าย แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่เพื่อนที่เจ็บนะครับ ความสัมพันธ์ของพี่น้องคนสนิทที่โดนหักหลังก็เจ็บจี๊ดไม่แพ้กันเด้อ งั้นเราไปดูกันนะครับ ว่ามีใครที่ทำร้ายความสัมพันธ์ได้เจ็บแสบทรมานเจ็บจี๊ดกับแฟนๆอนิเมะบ้าง กับคลิปที่มีชื่อว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดจากโลกอนิเมะ ประเดิมด้วยคนแรกนะครับ จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะ กับอุจิวะ ซาสึเกะ จากการ์ตูนเรื่อง Naruto ถ้าจะให้ผมนั้นพูดถึงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับ ที่เป็นอันดับต้นๆนะครับ ที่จะนึกถึงก็ต้องเป็นพ่อหนุ่มซาสึเกะคนนี้แหละ ต้นเหตุของการเข้าป่าตามล่าหาวิชานั้น มาจากที่เขานะครับ เกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจ คนในตระกูลอุจิวะที่มีขีดจำกัดทางสายเลือด ว่าจะฝึกวิชาให้เก่งแค่ไหนแต่ตัวป่วนของหมู่บ้านอย่าง Naruto นะครับ ก็ไล่ตามเขาทันเสมอ ไม่ว่าซาสึเกะนะครับ จะฝึกหนักแค่ไหน Naruto นะครับ ก็สามารถพัฒนาฝีมือมาติดๆ พอเห็นแบบนี้แล้วนะครับ ซาสึเกะนั้นเขาก็คิดได้ว่า แล้วเขานั้นนะครับ จะแก้แค้นให้พี่ชายได้ยังไงล่ะ ในเมื่อฝีมือเขายังอ่อนด้อยอยู่ ทำให้ซาสึเกะนะครับ เลือกเดินด้านมืดตัดความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน แล้วเดินหน้าต่อไปในฐานะกบฏของหมู่บ้านและแคว้นนินจาอีกด้วย คนต่อไปนะครับ ไรเนอร์ บราวน์ เบลทรูท ฮูเวอร์ จาก Attack on Titan เพื่อนทหารร่วมรุ่น หนึ่งร้อยสี่ ทั้งสองคน ถือว่าเป็นอีกคนนะครับ ที่เอเรนไว้ใจระดับต้นๆเลย ถ้าไม่นับเพื่อนสนิทนะครับ ที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ และมาจากหมู่บ้านเดียวกัน ไรเนอร์และเบลทรูทนะครับ ก็ต่างให้คำปรึกษาเอเรนในเรื่องการต่อสู้และการรบ และข้อมูลของไททันบางส่วน แต่เรื่องมันดันมาแดงตอนอนิเมะซีซั่นที่สองนี่แหละครับ ที่ทั้งสองคนนั้นถูกเปิดเผยตัวตนขึ้นมานี่สิ ทำให้เพื่อนร่วมรุ่นนะครับ ต่างพากันผิดหวังที่มีศัตรูที่ไล่ฆ่ามนุษย์อยู่ใกล้ตัวถึงเพียงนี้ แถมยังตีหน้าซื่อทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อีกด้วยนะ มาเชล ดีทีชหรือว่าหนวดดำจากเรื่อง One Piece ทีชโจรสลัดหนวดดำผู้ทะเยอทะยานเข้าแฝงตัวเข้ามาอยู่ในกลุ่มหนวดขาวเพื่อตามล่าหาผลไม้ปีศาจเพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นใหญ่โดยเขานั้นอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจของเพื่อนกลุ่มใหม่เป็นเครื่องมือเขาเก็บซ่อนพลังที่แท้จริงของตนเอาไว้และเมื่อเขานะครับเจอผลไม้ปีศาจเข้าเขาจึงเริ่มปฏิบัติการหักหลังด้วยการฆ่าสัตว์และออกจากกลุ่มมาตั้งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำแทน ยางามิ ไลท์หรือว่าคิระจากการ์ตูนเรื่อง Death Note เป็นตัวเอกของเรื่องนะครับที่แฟนๆนั้นเอ่ยปากให้เกลียดก็เกลียดไม่ลงให้รักก็รักไม่ได้ คนนี้นะครับเขาเป็นหนึ่งในอัจฉริยะผู้ต้องสงสัยในคดีที่แอลกำลังสืบสวนอยู่ไลท์นะครับจึงได้พิสูจน์ตัวตนของเขาโดยการเข้ามาช่วยสืบคดีและก็นั่นแหละครับเป็นหนึ่งในความปรารถนาของแอลที่จะได้จับผิดไลท์อย่างใกล้ชิดแต่ในขณะเดียวกันก็เกิดความย้อนแย้งในใจลึกๆเนื่องจากไลท์นะครับเป็นเพื่อนคนแรกของแอลที่ทำให้เขานั้นเริ่มคิดที่ไม่อยากจะให้ไลท์นั้นคือคิระเลยแต่ท้ายที่สุดนะครับคนที่แอลเห็นว่าเป็นเพื่อนและก็อยากจะเป็นเพื่อนมากที่สุดด้วยกลับมาเป็นคนเขียนชื่อเขาซะเองและก็ลงมือฆ่าเขานั่นเอง เรน ฮาคุริวจากการ์ตูนเรื่อง Magi อลาดินผจญภัย ชายหนุ่มเชื้อเจ้าคนนี้นะครับขออนุญาตเล่าเฉพาะอนิเมะเนาะฮาคุริวนะครับเคยประกาศกร้าวแล้วว่าเขามีคนที่แค้นโกรธเกลียดและต้องฆ่าให้ได้มันก็คือเหตุผลนะครับที่ทำให้เขานั้นดำดิ่งสู่ด้านมืดแยกตัวออกมาจากกลุ่มเพื่อนที่ครั้งหนึ่งแล้วเขาเคยมีความสุขที่สุดเพราะความแค้นที่ต้องการฆ่าแม่ของตนที่เป็นคนฆ่าครอบครัวของตัวเองทำให้ฮาคุริวนะครับตัดความสัมพันธ์จากเพื่อนยืนคนละฝั่งและตั้งตนเป็นศัตรูอย่างเปิดเผยกับอารีบาบากรีดจากการ์ตูนเรื่อง Fullmetal Alchemist กรีดแห่งความโลภที่เป็นเจ้าของฉายาโลภสุดแกร่งนะครับเป็นหนึ่งในโฮมุนครุสนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยหัวหน้าตัวร้ายซึ่งเขาเป็นเพียงคนเดียวที่ทรยศผู้สร้างและก็เพื่อนๆออกมาใช้ชีวิตของตัวเองโดยในภายหลังนะครับเขาได้รวมร่างกับหลินเหยาเจ้าชายแห่งอาณาจักรชินและร่วมมือกับพระเอกเพื่อหยุดแผนการของตัวร้ายผู้สร้างตัวเองขึ้นมา เกรย์ ฟลูบัสเตอร์จากการ์ตูนเรื่อง Fairy Tail ต้องออกตัวกันโดนด่าโดนประณามก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวแถมนะครับสนองความต้องการของผมเองท่านเกรนะครับไม่ได้หักหลังใครแต่อย่างใดเพียงแต่เขานะครับได้รับภารกิจพิเศษที่ต้องแฝงตัวเข้ามาอยู่กลุ่มอวตารกิลแห่งความมืดพอนักสืบเข้ามาเจอเข้านะครับก็เกิดความเข้าใจผิดเท่านั้นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้คงจะถูกใจใครไม่น้อยเนาะหรือเปล่าเอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนทันทีเลยสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบาย